ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทั้งหลาย วันนี้ลูกสามเณรมาบรรยายธรรมเรื่อง การให้อภัย ผมได้มาบวช1 เดือน ผมได้ทำบุญทุกวัน ได้รับความรักจากพระอาจารย์และเพื่อน ผมชอบการให้ ชอบช่วยเหลือเพราะทำให้มีความสุข ผมรักพระอาจารย์และเพื่อนสามเณร แม้เพื่อนจะพูดให้ผมเสียใจบ้าง แต่ผมก็ยังรักเพื่อนและให้อภัยเพื่อนได้ การให้อภัยทำให้เรามีบุญเยอะๆ มีบุญเป็นเพื่อนกันได้ทุกวัน แต่ถ้าเราโกรธกันทะเลาะกัน บุญเราจะลดลงและไม่มีความสุข พระอาจารย์สอนว่าเกลียดเขาเราทุกข์ เมตตาเขาเราสุขสบาย เกลียดเขาเท่ากับเกลียดตัวเอง เมตตาเขาคือเมตตาตัวเอง เวลาที่เราโกรธแค้นใคร คือเวลาที่เราทำร้ายตัวเอง เวลาที่เราให้อภัยใคร คือเวลาที่เราได้มอบความสุขและความรักให้แก่ตัวเอง ผมขอขอบคุณโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ที่ทำให้ผมมีความรู้ มีความสุข ได้เจอเพื่อน ได้เจอพระอาจารย์ ได้ทำอะไรดีๆที่ไม่เคยทำ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่มาทำบุญตักบาตรและติดตามให้กำลังใจผม เมื่อลาสิกขาไป ผมจะไม่ลืมการบวช ไม่ลืมหลวงตา ไม่ลืมวัดเขาวง ผมจะมาเป็นเด็กวัด เป็นคนดี ช่วยเหลือคนอื่น และรู้จักให้อภัยตลอดไป บรรยายธรรม บรรยายธรรมมาก็สมควรแก่เวลา ขออวยพรให้สาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง พ้นทุกข์พ้นภัย มีชัยมีโชค โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ